ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวไปที่ไร่ข้าวสาลีของเราค่ะทุกคน มันก็จะอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ 300-400 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถแทรกเตอร์ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มนะคะทุกคน โอเค พร้อมละ ตอนนี้ก็บ่าย 2:20แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ของเราแล้วค่ะทุกคน พามาดูท่อนสูงท่อนไม้ของเรา ด้วยความที่อากาศมันติดลบนะมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ตอนแรกมันกองสูงกว่านี้นะ แต่ว่าลูกพี่ได้ทำการตัดมาแล้ว2 วันค่ะ มันก็เลยแบบหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีรถแทรกเตอร์คันเก่า นี่ใช้2 คันเลยเป็นตัวช่วย เดี๋ยวเครื่องจักรสำหรับตัดไม้ทำฟืนเนี่ยเสียงมันจะดังมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อาจจะพูดช่วงต้นคลิปเอาไว้ก่อน ก่อนที่เครื่องจักรมันจะทำงาน ตรงนี้ก่อนหน้านี้เป็นเราปลูกข้าวสาลีกับถั่วลันเตาเอาไว้ แต่ปีนี้เราไม่ได้ปลูกช่วงฤดูใบไม้ร่วง เราเอาไว้ปลูกช่วงปีหน้าช่วงฤดูฟูลิงค่ะ ปีนี้ก็พักเอาไว้ก่อน ต้นนู้นนะค่อนข้างจะใหญ่มาก เอาเข้าเครื่องจักรไม่ได้ ก็ต้องใช้เลื่อยตัดเอาเอง หนาวนะเนี่ยทุกคน 4 องศา ขนาดมีแดดนะ ตอนนี้เวลาก็บ่าย 2:30แล้วนะ เราก็จะมีเวลาทำงานอยู่ประมาณแค่4 โมงเย็น เพราะว่าหลังจาก4 โมงเย็นมันก็จะมืดแล้ว ดีนะวันนี้วันที่มีแสงแดด ก็เลยออกมาถ่ายทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกัน เครื่องจักรนี้มันตัดไม้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน ท่อนหนึ่งเนี่ยตัดแป๊บเดียวเอง เป็นเครื่องจักรค่อนข้างมีราคาค่อนข้างสูงด้วย แต่ว่าทำงานได้ดีนะ ตอนนี้ลูกพี่ก็เตรียมแบบกระสอบสำหรับใส่ฟืนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาท่อนส้นสนเนี่ย ขยับมาไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน มันก็จะเข้าเครื่องจักรไปนู่น ฟันเลื่อยมันค่อนข้างจะคมมากเลยนะ นี่ไง ตัดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นฟืนนี่ค่ะ อันนี้ลูกพี่ได้ตัดไว้เมื่อตอนเช้า ช่วงเช้านาไม่ได้มาค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงเช้าหนาวมาก ช่วงเช้าอากาศติด-2ก็เลยไม่ได้ออกมา แล้วช่วงบ่ายมันอากาศค่อนข้างจะแบบอุ่นมานิดนึง ก็เลยออกมาถ่ายทำคลิปให้ทุกคนได้รับชม ดูพยากรณ์อากาศไว้อาทิตย์หน้ามันจะมีหิมะฝนอยู่ อาทิตย์นี้ลูกพี่ก็เลยแบบลุยงานเต็มที่เลย กะว่าไม้กองโน้นนะจะตัดให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้เลย ผงที่เลยตรงนั้นนะเดี๋ยวพอเราตัดไม้เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่กระสอบ แล้วก็เอาไปให้น้องไก่จ้ะ เอาไปใส่บ้านน้องไก่ ตอนนี้บ้านไก่ก็ขี้ไก่เต็มบ้านเลยเนาะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้ เราก็จะเอาพวกขี้เลื่อยเนี่ยไปไว้ที่เอาไปใส่ไว้บ้านไก่ มันก็ช่วยดับกลิ่นขี้ไก่ได้อยู่นะคะทุกคน ลูกพี่ลืมชะแลงสำหรับงัดท่อนซุง มันจะมีชะแลงสำหรับงัดง่ายๆอะนะ เนื่องจากว่าลูกพี่ไม่ได้ชะแลงมาก็ต้องใช้แรงตัวเองเนี่ยแหละโอ้ย ไม่สามารถขยับช่วยได้เลย เครื่องจักรเริ่มทำงานแล้วค่ะทุกคน มาลุยงานกันจ้ะ เข้าไปแล้ว ตอนนี้ฟืนมันก็ไหลลงมาในกระสอบ หมดไปแล้วหนึ่งท่อน ได้อยู่ประมาณครึ่งกระสอบ ตอนนี้เรายืนถ่ายย้อนแสงอยู่ แสงมาจากทางโน้นนะ แล้วก็ไม่ได้เอาแว่นตามาด้วย เดี๋ยวจะบอกว่าผงขี้เลื่อยมันก็กระเด็นเข้าลูกตาอยู่นะคะทุกคน ลายต่อไป วันนี้ก็ถือว่าพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศทุ่งนาข้าวสาลีของเรา แต่ว่าไม่มีข้าวสาลีแล้ว เกี่ยวไปจนหมดละ ก็มีแต่ต้นหญ้า ตอนนี้เราก็ขยับมาตรงไกลให้ไกลจากเครื่องจักรหน่อยเพราะว่าเสียงมันดังมากเลยค่ะท่านผู้ชม กระสอบหนึ่งใช้ไม้ประมาณ3ท่อน ตัดปีนี้ก็ขายปีหน้าค่ะทุกคน เราต้องเอาแบบฟืนไปอบให้แห้งก่อน เต็มแล้วจ้ะ เต็มจ้ะ ปีที่แล้วเราขายกระสอบหนึ่ง82 ยูโร ปีหน้าค่อยว่ากันค่ะทุกคน อะไรมันก็แพงขึ้นเนาะ มันมีของเก่าคาอยู่นะ ตอนนี้ที่บ้านเรามันไม่มีที่เก็บเนาะ เราก็เลยต้องมาไว้ที่ฟาร์มก่อน ตอนนี้โกดังที่บ้านก็มีแต่หญ้าแห้ง เต็มโกดังไปหมดเลยค่ะทุกคน ฟืนก็เลยต้องมาไว้ข้างนอก มีเครื่องจักรที่ทุ่นแรงมันก็ดีตรงนี้แหละ ไม่ต้องทำงานเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็มีคนนู้นแหละใช้แรงอยู่คนเดียว มายืนตากแดดแต่ว่าแสงแดดไม่ช่วยอะไรได้เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน เพราะว่าหลักๆแล้วเครื่องจักรมันก็ทำงานเองทั้งหมดเนาะ มันก็จะยุ่งยากก็ตรงนั้นแหละที่เอาท่อนซุงมาไว้ตรงเนี้ย หลังจากนั้นเครื่องจักรก็ทำงานอย่างเดียวเลย เมื่อปีที่แล้วมันมีคนมายืนดูการทำงานของเครื่องจักร แล้วไปยืนอยู่ใต้สายพานเนาะ ไม้มันก็เด้มใส่หัว หัวแตกเลยค่ะทุกคน ก็เลยต้องพยายามยืนอยู่ไกลๆหน่อย หมู่บ้านที่นาอาศัยอยู่นี้ก็จะอยู่ในหุบเขา ชื่อหมู่บ้านวิทินดอร์ฟ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ส่วนใหญ่เขาก็ทำฟาร์มกันนะ รัฐที่นาอยู่เป็นชื่อรัฐ badenwuerttemberg อยู่เขตทางตอนใต้ german เมืองที่นาอยู่ชื่อเมืองฟอยเดนสตัดค่ะทุกคน เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็อาจจะอยู่ติดทางสตุตการ์ดหน่อย หนาวพอทุกคน ค่อนข้างจะหนาวมากเลย ช่วงนี้ก็หิมะยังไม่ตกเนาะลูกพี่ก็อัดงานเต็มที่เลยค่ะ ก่อนที่หิมะมันจะตก ช่วงเดือนธันวาหิมะมันก็ตกเยอะอยู่นะ เราก็ต้องรีบเร่งก่อนนะ ถึงแม้เราจะอยู่ตามชนบทนะคะทุกคน แต่ว่าค่าครองชีพเรานี่ก็พอๆกับคนในตัวเมืองเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหารทุกอย่าง ไม่แพ้คนในตัวเมืองเลยล่ะ เต็มไปแล้วอีกหนึ่งกระสอบ กระสอบที่2ละ อันที่จริงอะปีที่แล้วนะก็ถ่ายทำคลิปอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เอาลงช่อง YouTube เพราะว่าไปเน้นเก็บเห็ดซะมากกว่า ปีนี้นะก็แบบว่า กะจะมาถ่ายทำคลิปแล้วก็เอาลงช่องสัก คลิปหนึ่ง อันนี้จริงอะทำคลิปเก็บเห็ดอะก็กะว่าเป็นงานอดิเรกนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วทำช่องเกี่ยวกับคลิปเก็บเห็ดเนี่ยมันค่อนข้างจะยอดวิวดีหน่อย ทำช่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตตามท้องชนบทตามธรรมชาติไม่ค่อยมีคนดูอะทุกคน ไม่เหมือนทำคลิปเก็บเห็ดเนาะ กระสอบที่3กำลังเป็นลายต่อไปจ้ะ ไอ้ขาวๆเนี่ยมันยังเป็นน้ำแข็งยังไม่ละลายเลยนะ คนนี้ก็จะเป็นคนที่ ผลิตเองขายเองแล้วก็ไปส่งเองค่ะทุกคน บริการส่งถึงที่ถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าส่วนใหญ่ที่สั่งนะก็จะเป็นอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละ แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงกัน เราก็จะส่งเฉพาะแบบเมืองที่ อยู่ใกล้ๆ ถ้าข้ามจังหวัดเราก็ไม่ได้ไปส่งนะคะทุกคน กระสอบที่4แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินละ ตอนนี้หนีขึ้นมานั่งอยู่บนรถแทรกเตอร์ค่ะทุกคน เพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวมาก อุณหภูมิตัวนี้มันลดลงเนาะ อยู่ประมาณแบบ2องศาค่อนข้างจะหนาวเลยล่ะ ตอนนี้4 โมงเย็นกว่าแล้วค่ะทุกคน พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน เต็มกระสอบละ สรุปเราปิดจ็อบที่4กระสอบค่ะทุกคน
Entdecke über 300 Angebote.
เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะ4 โมงครึ่งแล้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ได้จริงเราวางแผนว่าจะตัดให้หมดนี่นะ แต่ว่า มันมืดละ ไม่ทันละ พรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันค่ะ